พระพุธร่วมพระอังคารเนี่ย จะทายกันว่าอย่างไรนะทีนี้ ฉัน แล้วมีเหตุกระทำการหรืองานของฉันเนี่ยมีเหตุติดต่อเนี่ย ติดต่อมรณะ มันดีหรือมันร้ายนะตรงนี้สำคัญนะมันดีหรือมันร้ายล่ะนะฮะการเงินของลัคนาราศีกันในเดือนพฤศจิกายนครับ เจ้าเรือนภพการเงินคุณเนี่ย คือพระศุกร์วันนี้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้อ่า ไม่ได้อยู่คนเดียวครับอยู่กับใครอยู่กับพระอาทิตย์ที่มาจากราศีสิงห์ภพวินาศนะ นะเฮ้ยวินาศนะแปลว่าอะไรคุณคุณวินาศนะแปลว่าวินาศเสียหายหนักนักก็วินาศสันตโลกันไปเลยจริง นะเอ๊ะแต่อย่าเพิ่งทายอย่างนั้นทำไมล่ะดูบริบทแห่งดวงดาวก่อนว่าพระอาทิตย์มาดีมาร้าย หากพระอาทิตย์มาดี วินาศนะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลจะให้คุณกับดวงชะตา
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤศจิกายนครับนะฮะ ลัคนาราศีกันดาวประจำตัวท่านคือพระพุธครับนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้พระพุธสถิตในราศีพิจิกภพสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสาร นะครับวิ่งเต้นอะไรก็ว่ากันไปติดต่อสื่อสารนะนะ พระพุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย ยังมาจากราศีมิถุนอีกนะครับที่ราศีมิถุนก็คือภพกรรมะ กรรมคือการกระทำสิ่งที่ฉันต้องทำหรือเจ้าเรือนภพการงานก็ได้ ก็สถิตในราศี พิจิกสหัชชะเหมือนกันวิ่งเต้นกันฉันและงานที่ฉันต้องทำหรือสิ่งที่ฉันต้องทำอ่ะมีเหตุให้วิ่งเต้นแล้วล่ะ ร่วมพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนแสดงว่าดาววิ่งเต้นก็อยู่ตรงนี้ด้วย พระอังคารเนี่ย ยังมาจากราศีเมษนะครับ ภพมรณะ มรณะแปลว่ามรดกตกทอดก็ได้ครับมรณะเรื่องเก่าที่ฉันทำไว้ มรณะหมายถึงจากไปหรือเดินทางไกลอะไรพวกนี้อย่างนี้เป็นต้นมรณะ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับเท่ากับว่า พระพุธร่วมพระอังคารเนี่ย จะทายกันว่าอย่างไรนะทีนี้ ฉัน แล้วมีเหตุกระทำการหรืองานของฉันเนี่ยมีเหตุติดต่อเนี่ย ติดต่อมรณะ มันดีหรือมันร้ายนะตรงนี้สำคัญนะมันดีหรือมันร้ายล่ะนะฮะ จะทายดีไม่ได้ครับ จะทายร้ายไม่ได้ครับทำไมถึงไม่ได้ลัคนาราศีเดียวกันดาวจรเหมือนกันภพภูมิเดียวกันก็ทายให้เหมือนกันหมดสิไม่ได้อย่างนั้นครับเพราะแต่ละคนก็มีบริบทแห่งดวงดาวที่แตกต่างกันก็คือมาดีมาร้ายแหละ นะฮะ บางคนเขามาดีก็เป็นเรื่องที่ดีให้ทำนายตรงนี้ บางคนดาวมาร้ายก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่หรอกที่จะต้องทายในส่วนของตรงนี้นะอะไรล่ะมาดีมาร้ายเราใช้วิชาทักษะได้ครับ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีเจ็ดในแปดส่วนเนี้ย เป็นทักษะที่ดีแสดงว่าอืมมาดี มาดีก็ทายดี ยกเว้น หนึ่งในเนี้ย เป็นกาลกินี กาลกินีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงเกิดเรื่องไม่ดีแล้วล่ะ อันนี้แหละจะทายร้ายเห็นหรือยัง กัน ลัคนาราศีกันเหมือนกันดาวจรเหมือนกันภพภูมิเดียวกัน ทายไม่เหมือนกันด้วยเหตุนี้ครับดวงใครดวงมันจริงๆครับนะจะบอกว่าเฮ้ยกันช่วงนี้ดีกันช่วงนี้ไม่ดีไม่ได้ครับ ไม่อย่างนั้นคือคุณจะให้กันมาเข้าแถวเหมือนกันหมดเลยทั้งดีหรือร้ายเป็นไปไม่ได้ครับดวงใครดวงมันครับอ่ะทีนี้เราก็มา วิเคราะห์กันว่ามันดีหรือมันร้ายนะครับเอ๊ะบางคนเอ๊ะก่อนแล้ว แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าบริบทฉันเป็นยังไงท้ายคลิปมีวิธีการหาทักษะให้ คุณกดเข้าไปฮะจะเป็นลิงก์ขึ้นมาคุณกดเข้าไปท้ายคลิปอะ เรียนรู้เอาแล้วกัน ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย พระอังคารกับพระพุธคุณเนี่ย ท่านทักษะอะไร นะนะทักษะดีก็ฟังคำนายดีๆไปทักษะไม่ดีเป็นกาลกินีก็เอ๊ะเขาจะร้ายยังไงนะก็ฟังกันไปเริ่มกันครับนะ พระพุธร่วมพระอังคารในราศีพิจิกของลัคนาราศีกัน ในส่วนที่ดี ดียังไงฮะเหมือนกับ มีเหตุอะไรดีๆให้ทำแล้วล่ะอ่านะฮะฉันจะต้องไปวิ่งเต้นอะไรดีๆแล้วในเรื่องที่ดีอ่ะเหมือนกับมีเหตุได้วิ่งเต้นในส่วนที่ดีอ่ะ นะฮะกระทำการในส่วนที่ดีแล้วล่ะ นะฮะติดต่อสื่อสารในส่วนที่ดีๆดีอะไรบ้างหนึ่งเดินทางไกลไปติดต่ออะไรจะประสบความสำเร็จครับ สองเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกับเฮ้ยไปเจอช่องทางการรักษาที่ถูกต้องแล้วฉันก็เลยไปติดต่อหมอคนนั้นคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อให้เจอการรักษาที่ถูกที่ควรอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยที่ดีไงเจ็บไข้ได้ป่วยได้คนเราเจ็บไข้ได้ป่วยได้แต่วิธีการรักษาหมอคนนี้เขาเก่งเรื่องนี้นะอ๋อเหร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 อใช่ไหมฮะไปหาเขาสิเดี๋ยวเขาจะอนุเคราะห์รักษาเธอให้หายดีได้นะหรืออย่างน้อยก็ทำให้มันทุเลาได้มากขึ้นนะอารมณ์อย่างนี้ครับ มรดกตกทอดที่มีอยู่มีเหตุให้ติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างเพื่อความดีงามในมรดกนั้นเหมือนกับมีเหตุไปทำอะไรเกี่ยวมรดกอ่ะ เช่นได้มาแล้วถึงเวลาแล้วที่ต้องไปติดต่อโอนอ่าหรือไปติดต่อขอรับมรดกอะไรได้หมด นะมรดกตกทอดเนี่ยยังรวมไปถึงกรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตหมดอายุสัญญาติดต่อซิอ่าไปทำไมเอารับเงินซิหมดอายุสัญญาแล้วนี่ครบแล้วนี่ครบก็รับตังค์รออะไรอยู่ นะครับ เรื่องเก่าที่ทำเอาไว้ นะเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้มันออกดอกออกผลช่วยติดต่อหน่อยได้ไหมเพื่ออะไรฮะเพื่อรับผลประโยชน์นั้น อย่างนี้เป็นต้นนะหรือจะบอกว่า ช่วงนี้รองานอยู่ขนขวายติดต่อหน่อยนะจะได้งานมาทำ นะรองานอยู่อ่ะนะจะเป็นคนที่ตกงานอ่ะรองานอยู่นี่ตกงานตกงานก็ไปขนขวายหาเนี่ยติดต่อสื่อสารอ่ะแล้วดาวมาดีเนี่ย ตกงานอยู่ติดต่อขนขวายหน่อยเดี๋ยวจะได้มันมาอย่างนี้เป็นต้นหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วติดต่อสื่อสารเพื่อขยายผลการทำงานไปคือพูดง่ายๆอย่าอยู่เฉยๆฮะการที่อยู่สหัชชะหมายถึงอะไรฮะติดต่อสื่อสารเขาบอกว่าให้วิ่งเต้น ไม่ได้บอกให้อยู่เฉยๆแล้วดาวจะหล่นทับไม่มีครับนะอยู่สหัชชะไปวิ่งเต้นเสียไปติดต่อเสียเพื่อความดีงามในหน้าที่การงาน เพื่อสิ่งดีๆที่ฉันจะต้องไปทำ อย่างนี้เป็นต้นครับอ้าวแล้วถ้าพระอังคารเกิดพระพุธเป็นกาลกินีล่ะอ้าวละดาวเสียเลยทีนี้ทีนี้เดือดร้อนอะไรบ้างครับเช่นเดินทางไกลระวังเกิดความเสียหายหรือมีความเสียหายที่อยู่ไกลจากฉันฉันต้องเดินทางไปแก้ไขอย่างนี้เป็นต้น เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นไงฮะโอ้โหวิ่งเต้นรักษา หาเหมือนกับหาหมอที่ตรงโรคตรงภัยเนี่ย มันยากเย็นจังเลยอ่าอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าการรักษานั้นอ่ะอาจจะอืมไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่เว้ยเฮ้ย ติดต่อยังไงแล้วก็ไม่จบอ่ะเหมือนกับรักษาแล้วรักษาอีกอย่างนี้ก็ได้ครับ มรดกตกทอดเป็นยังไงมรดกตกทอด มรดกตกทอดเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างจงรีบเร่งในการติดต่อสื่อสารเพื่อแก้ไขไม่ให้มันเสียหายมากไปกว่านี้อย่างนี้เป็นต้นครับนะเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้เป็นยังไงเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้เฮ้ยมันเมื่อกี้ออกดอกออกผลทีนี้ไม่ใช่ออกดอกออกผลนะเรื่องเก่าที่เคยทำเอาไว้ มันเกิดความเสียหาย แล้วยังไง แล้วเกิดความเสียหายเนี่ย ให้เร่งแก้ไขในความเสียหายนั้นซะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มันเสียจากเสียมากเป็นเสียน้อยอะ ตรงเนี้ยถ้าเป็นกาลีอะ กาลีนี่หมายถึงว่าเสียหายแล้วเนี่ย ยังเก่งเรียกว่ากลับมาดีเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าเสียหายแล้วทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เสียหายแล้วยังเก่งเรียกว่าเฮงสุดๆกลับมายืนอยู่ที่เดิมได้นี่เรียกว่าเฮงสุดๆแล้วหรือเสียหายให้น้อยที่สุดอันนี้มากกว่าครับ นะอันนี้มากกว่าครับติดต่อเพื่อแก้ไขให้มันเสียหายน้อยที่สุดนะครับไม่เหมือนกับ ดาวมาดีติดต่อสื่อสารเพื่ออะไรฮะเพื่อให้งานฉันดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อให้สิ่งที่ฉันไปทำอ่ะมันจะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปคนละรูปแบบกันอย่างนี้เป็นต้นไหนเรามาดูการเงินของลัคนาราศีกันในเดือนพฤศจิกายนครับ เจ้าเรือนภพการเงินคุณเนี่ย คือพระศุกร์วันนี้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้อ่า ไม่ได้อยู่คนเดียวครับอยู่กับใครอยู่กับพระอาทิตย์ที่มาจากราศีสิงห์ภพวินาศนะ นะเฮ้ยวินาศนะแปลว่าอะไรคุณคุณวินาศนะแปลว่าวินาศเสียหายหนักนักก็วินาศสันตโลกันไปเลย จริง นะเอ๊ะแต่อย่าเพิ่งทายอย่างนั้นทำไมล่ะดูบริบทแห่งดวงดาวก่อนว่าพระอาทิตย์มาดีมาร้าย หากพระอาทิตย์มาดี วินาศนะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลจะให้คุณกับดวงชะตา ให้คุณเรื่องอะไรอ่ะอยู่ภพการเงินก็ให้คุณเรื่องเงินนี่แหละไม่ได้ให้คุณเรื่องอะไรหรอกให้ผลประโยชน์แก่ฉันที่ดีงาม หรือเบื้องลึกเบื้องหลัง ทำอะไรอยู่เบื้องหลังแล้วเป็นยังไงติดต่อสื่อสารนะตัวเองยังติดต่อสื่อสารอยู่ทำอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วจะออกดอกออกผลให้ผลประโยชน์แก่ฉันอย่างนี้เป็นต้น พระศุกร์นอกจากเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วยังมาจากที่พฤษภด้วย นะครับที่พฤษภเนี่ย คือเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าอะไรฮะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล สุภะหมายถึงความสำเร็จ นะครับมาอยู่ในเจ้าเรือนภพการเงินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหากกันท่านใดในเดือนพฤศจิกายนพระอาทิตย์ร่วมพระศุกร์ไม่เสียหายอ่าทีนี้ละกู <laughs> ทีนี้ละกูนะเกิดความสำเร็จทางการเงินต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรอยู่เบื้องหลังให้คุณประโยชน์เป็นเงินเป็นทองเกิดความสำเร็จด้านเงินทอง นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องเงินเรื่องทองอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับกันแต่พระอาทิตย์กับพระศุกร์ต้องไม่เสียนะ เออแม่แล้วถ้าเกิดพระอาทิตย์ พระศุกร์หนึ่งในนี้เป็นกาลกินีล่ะอ้าวงานงอกละทีนี้นะก็ต้องตีความก่อนเอาเดือดร้อนเรื่องเงินก่อนอันดับแรกจริงเดือดร้อนเรื่องเงินก่อนเพราะเพราะอะไรฮะ เพราะหนึ่งมีกาลีสถิตสองมีวินาศนะร่วมวินาศนะเมื่อสักครู่บอกว่าถ่ายดีทีนี้พอเป็นกาลกินีดาวมาไม่ดีอ่ะวินาศนะเขาคือฉันคือวินาศ ฉันคือความเสียหายอย่างที่บอกหนักนักก็ยับเยินวินาศสันตโลกันไปเลยละเรียกว่าเสียเยอะละถ่ายได้อย่างนั้น นะเสียหายเรื่องอะไรอยู่ภพการเงินก็เสียหายเรื่องเงินแหละไม่ต้องเสียหายเรื่องอื่นครับนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อกี้อุ้มชูทางการเงินดีเปล่าครับทีนี้กาลกินีครับผู้หลักผู้ใหญ่เดือดร้อนทางการเงินขอพึ่งพาคุณ ต่างถิ่นแดนไกลนำความเดือดร้อนทางการเงินมาให้ใช่ ความสำเร็จทางการเงินที่มองเห็นอยู่จะหยิบก็หยิบไม่ติดละทีนี้ ความเรียกว่า ความสำเร็จทางการเงินมันจะไม่สำเร็จในช่วงนี้ใช่ไหมใช่ นี่คือดาวเสียครับอย่างนี้เป็นต้น นะทีนี้ ไหนเรามาดูพระฤหัสบดีกัน เขาเป็นใครพระฤหัสบดีมาสถิตในราศีกรกฎภพ ปัตตนิ เอ้ยลาภะโทษฮะดาวปัตตนิมาลาภะโทษพระฤหัสบดีมาสถิตในราศีกรกฎภพลาภะลาภะแปลว่าอะไรลาภะความเจริญงอกงามครับ ความเจริญรุ่งเรือง ผลประโยชน์แน่ พระฤหัสเป็นใครก่อน พระฤหัสมาจากราศีมีนภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญาครับ นะฮะ พระฤหัสยังมาจากราศีธนูภพอะไรครับภพพันธุพันธุแปลว่าครอบครัว พันธุแปลว่า อสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ที่อยู่อาศัย มาสู่ในราศีกรกฎทั้งคู่เลยอ่ะเอาทีละเรื่องก่อน พระฤหัสมาจากธนูเนี่ยมาสู่กรกฎเนี่ยเรียกว่าเฮ้ย มีเหตุจะเจริญงอกงาม เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เช่นอ่ะเนี่ยตัวเองไปทำอะไรเกี่ยวมรดกบ้างล่ะ นะ คุณอย่าลืมนะทักษะเนี่ย ท่านมีแปดทักษะ แสดงว่าอะไรฮะแปดทักษะดีเจ็ดเสียหนึ่งนะดีเจ็ดเสียหนึ่งนะครับถ้าดีเจ็ดเสียหนึ่งหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าดาวเจ็ดดวงจะดีพร้อมกันแน่ๆล่ะอยู่ที่ดาวดวงไหนดีพร้อมกันจะมีแค่หนึ่งเดียวที่เป็นกาลกินีแสดงว่าอะไรฮะ พฤหัสอาทิตย์ศุกร์อังคารพุธหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่ห้าเองแค่ห้าเองนะยังเรียกว่ายังมีโอกาสอีกต้องสองที่ยังดีอีกสองยังต้องดีด้วยนะอ่ะมีแค่หนึ่งเดียวฉะนั้น ห้าองค์เนี้ยดีพร้อมกันไม่ใช่เรื่องยากนะ พันธุงอกเงยเฮ้ยฉันไปยุ่งอะไรฉันก็ทำการอะไรเกี่ยวมรดกตกทอดเฮ้ยไปโอนที่ไหมล่ะอ่ะ ไปโอนบ้านโอนรถอะไรไหมอ่ะเนี่ย พันธุงอกเงย นะหรือพันธุงอกเงยบางคนครอบครัวงอกเงยอ่ะอาจจะมีบุตรบริวารงอกเงยขึ้นมาเกี่ยวอ่ะได้ลูกได้หลานนะ ได้ลูกได้หลานนะ บางครั้งบางครา อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับที่ฉันชื่นชอบอ่ะไปเอาสัตว์มาเลี้ยงอ่ะไปเอาลูกหมาลูกแมวมาเลี้ยงในช่วงนี้อ่ะ บริวารอ่ะเป็นพันธุก็คือหนึ่งในครอบครัวฉันได้งอกเงยขึ้นมามีมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างงอกเงยขึ้นมา จะเป็นลูกหมาลูกแมวก็ได้จะเป็นลูกหลานเลยก็ได้อ่ะ งอกเงยขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นครับนะแล้วถ้าพระรหัสดีงามดีนะอ่าดีอ่าดีดีดีนะแสดงว่าจะได้อสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เข้าสู่ดวงชะตารุ่งเรืองไงรุ่งเรืองไงงอกเงยไงอ่างอกเงยรุ่งเรืองไง นะแล้วก็มาดี อสังหาริมทรัพย์ให้คุณละทีนี้ นะมีลูกมีหลานให้คุณละมีสัตว์เลี้ยงให้คุณละทีนี้อย่างนี้เป็นต้นครับ นะครับอ่ะไหนถ้ามาจากมีนล่ะมาจากมีนมีนคือ ปัตตนิ คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอ่ะ ชีวิตรักฉันในช่วงนี้เป็นยังไงฮะรุ่งเรืองงอกงามดีงานสดชื่นจังเลย ทายได้อย่างนั้นทายได้สดชื่นจังสดชื่นจังสดชื่นจังนะความรักความรักสดชื่นจัง คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา งอกเงยก็เหมือนกับว่ามีคนมาหุ้นนะไปติดต่ออะไรได้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามาอุปการะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูทำให้ชีวิตฉันรุ่งเรืองดีอย่างนี้เป็นต้นครับนะนะครับ แต่ถ้าเกิดพระรหัสมีความเสียหายล่ะนั่น ก็เป็นกาลกินีเงี้ยไม่ดีละทีนี้ไม่ดีละนะเท่ากับว่าอะไรฮะ ความเจริญรุ่งเรืองฉันมีกาลีสถิตแล้วเสอ้าวละเดือดร้อนแล้วโอ้ยเดือดร้อนแล้วเดือดร้อนเรื่องอะไรฮะก็ต้องระวังอันดับแรกก่อน ระวังเรื่องในครอบครัวสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ อสังหาริมทรัพย์ระวัง จะได้อย่างทุกขลาภได้มาแล้วเป็นทุกข์ไอ้เสื้อไอ้ไอ้เรียกว่าทุกข์อย่างไรไม่รู้ครับบางคนแล้วจะทุกข์ยังไงเอาจะรู้ไหมเนี่ย ใช่ไหม กันกี่ล้านคนล่ะทุกข์แบบไหนล่ะฉันจะรู้ไหมเนี่ย มันไม่ถึงขนาดผมไม่เอาคือมันไม่ไม่มีผมไม่มีกล้องวงจรปิดไปติดบ้านคุณแล้วเอามาแอบดูนะว่าไอ้ใหญ่คนนี้มันทุกข์อะไรไอ้ตาคนนี้มันทุกข์อะไรแต่แต่อสังหาริมทรัพย์ยานยนต์หรือที่อยู่อาศัยมีเหตุให้ทุกข์ใจทางหนึ่งทางใดก็แล้วกันนะจะเป็นอย่างนั้นครับจริงจะเป็นอย่างนั้นครับนะฮะ เรื่องความรักเมื่อกี้สดชื่นเหลือเกินเป็นไงฮะไม่สดชื่นแล้วทีนี้ไม่สดชื่นแล้วนะฮะเรียกว่าเมื่อกี้ความรักดีงามความรักแบบ รุ่งเรืองดี ระวังความรักของคุณระวังคู่ชีวิตของคุณระวังคนรักของคุณ มีปัญหาต่อกันล่ะ จริง มีปัญหาต่อกันล่ะ คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา นำเรื่องเดือดร้อนมาละทีนี้เออฉันได้เดือดร้อนกับแกใช่ไหมใช่ทางหนึ่งทางใดล่ะครับจริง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 นะทีนี้เรามาดูพระเสาร์ร่วมพระราหูกันว่าอย่างไร พระเสาร์เป็นใครก่อนอันดับแรก พระเสาร์เนี่ยมาจากเรือนมังกรครับพบเลยฮะพบปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าอะไรก่อนปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร นะฮะนะฮะเอ๊ะเดี๋ยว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 ลืมตรงนี้นิดหนึ่งลืมตรงนี้นิดหนึ่งเมื่อกี้อ่าในเรื่องของ พระรหัสเนี่ยครอบครัวมีความยินดีใช่ไหมอ่าที่ผมทายค้างไว้ในทายส่วนดีเอ๊ะในส่วนร้ายไม่เห็นพูดถึงเลยคืออย่างนี้เมื่อกี้บอกนำสัตว์เลี้ยงมาได้บุตรบริวารแล้วดี ถ้าพระรหัสเสียหายเนี่ย ถ้าพระรหัสเสียหายเนี่ยเหมือนกับว่า มันมีเหตุเสียหายเกี่ยวกับบุตรบริวารไหมเสียหายครับก็ในครอบครัวมีความเสียหายเนี่ยรุ่งเรืองอ่ะงอกเงยอ่ะเหมือนกับ เรื่องครอบครัวที่มันงอกเงยอาจจะได้บุตรบริวารหรืออาจจะได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ความหมายเนี่ยในส่วนดีอ่ะเราใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เขาได้นะครับ แต่ในส่วนเสียตรงนี้ผมยืนยันนะตามประสบการณ์เลย เราใส่ความเสียหายได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับยืนยันครับเหมือนกับว่ามีเหตุเสียมีเหตุเสียหายอาจจะเรียกว่าเฮ้ยได้บุตรบริวารมาในช่วงนี้อ้าว ครอบครัวเจริญงอกงามอ่ะก็เหมือนกับได้บุตรบริวารอ่ะเฮ้ยระวังนะ ระวังอะไรฮะเขาอยู่ในภพลาภะคือผลประโยชน์ นะบางคนเนี่ยลูกออกมาแข็งแรงดีครับตรงนี้ลูกออกมาแข็งแรงดี แต่อะไรฮะอาจจะมีค่าใช้จ่าย ที่สูงกว่าปกติ อืมตรงนั้นเองครับหรือได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากกว่าปกติ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับอันนี้ถ่ายได้ครับนะเรียกว่าถ่ายร้ายในส่วนของบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราจะลดวอลลุ่มลงมา จริงตามประสบการณ์เนี่ยมันมันจะไม่ต่อให้เป็นกาลีด้วยมันจะไม่รุนแรงแต่เวลาที่ดาวดีเนี่ยทำไมส่งผลดีชะมัดญาติเลยนี่ที่เคยเจอมันเป็นอย่างนี้ก็เอามาแชร์กันไม่ใช่เฮ้ยโอ้โหมาเป็นกาลีโอ้ยได้ลูกได้หลานที่เป็นกาลีเฮ้ยอย่าตีความอย่างนี้นะ อย่าตีความอย่างนี้เด็ดขาดนี่ตบมือเลยนะ <laughs> เรียกว่าแกตีความผิดแล้วนะตีปากกันเลยนะตีปากกันเลยแกตีความผิดแล้วตรงนั้นจะบอกว่าโอ้ย ได้ลูกได้หลานกาลกินีไว้ไม่ดีเอาไปลอยน้ำเลยไอ้บ้า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะมันมันอยู่ในภพ ภพอะไรครับภพลาภะผลประโยชน์ เฮ้ยโอ้โหก็เข้าโรงพยาบาลฉันดีอะไรเงี้ยอ่าหรือแบบเฮ้ยออกเองไม่ได้หมอบอกต้องผ่านะพอผ่าไปไงเอาจ่ายเพิ่มนี่รออะไรอยู่ แล้วจ่ายเพิ่มไปไงก็ผ่าออกผ่าออกแล้วไงผ่าออกก็จบก็เลี้ยงต่อไปเขาไม่ได้เป็นกาลกินีจังหวะจะโคนพอดีต้องอืมเสียทรัพย์เพิ่มอีกสักหน่อยนึงได้หมาเงี้ยอ่ะได้หมามาตัวเงี้ยโอ้สายพันธุ์นี้เขาซื้อกัน สี่พัน โอ้โหแต่ตัวนี้แม่ อ่ามีใบรับประกันอะไรก็ไม่รู้อ่าซัดไปหมื่นหนึ่งเอาจ่ายเพิ่มสิในสายพันธุ์เดียวกันไหมใช่แต่อะไรฮะสวยงามชะมัดญาติเลยแลกกันแลกกันอย่างนี้ครับคำทำนายเป็นอย่างนี้อ่ะเข้าใจนะโอเคอ่ะเรามาดูพระเสาร์กับพระราหูกัน อย่างที่บอกพระเสาร์คือเจ้าเรือนปุตตะฮะ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร ปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ นะวันนี้มาอยู่ในราศีกุมร่วมพระราหูที่กุมเนี่ยใครอลิอลิคือปัญหาอุปสรรคอลิคือภาระหนี้สิน แน่อลิคือภาระหนี้สินนะครับทีนี้ตีความอย่างไร พระเสาร์มาอยู่ในราศีกุมร่วมพระราหูเนี่ยพระราหูบอกฉันเป็นเจ้าบ้านเสามาอาศัยไม่ใช่อย่างนั้น นะถ้าใครอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วเสามาอยู่ยังไงล่ะ ไปดูคลิปของผมในเดือนตุลาคลิปไหนก็ได้ นะผมแจ้งทุกคลิปเสมอกันอยู่ว่าพระเสาร์มาอยู่ที่กุมเนี่ยมาอย่างไรทำไมถึงมานะตรงนั้นจะเข้าใจเพราะทายไปแล้วบอกไปแล้วไม่อยากบอกซ้ำเสียเวลา พระเสาร์อยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่เสมอกับราคือเสาร่วมราหูในราศีกุมเนี่ย เสาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของราหูก็เจ้าของอ่าอย่างที่บอกอยากรู้ทำไมถึงเจ้าของไปดูคลิปเก่าๆเอา แจ้งตรงนั้นไว้แล้วนะแจ้งตรงนั้นไว้แล้วในเดือนตุลาแจ้งไว้แล้วนะเสาร่วมราหูต่างฝ่ายต่างมีอำนาจเท่าเทียมกัน แต่เขาเป็นคู่มิตรกันแสดงว่าฉันอยู่กันได้อ่าฉันอยู่กันได้ดีด้วยซ้ำไปจริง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 นะ ทีนี้ก็พระเสาร์ก็ถามพระราหูท่านเป็นกาลกินีเปล่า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 ฉันไม่เป็นฉันไม่เป็นฉันเป็นอย่างอื่นอ่ะก็แสดงว่ามาดีแหละอย่างอื่นยังไงก็ได้ พระราหูก็ถามพระเสาร์กับท่านล่ะเป็นกาลีหรือเปล่าเปล่า ฉันมาดีอ้าวแสดงว่าทั้งราหูและเสาไม่เป็นกาลีมาดีทั้งคู่ทายอย่างไร ปุตตะไปสู่อลิ ปุตตะไปสู่อลิจะดีได้ยังไงอลิแปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินลูกฉันมีปัญหาลูกฉันมีเรื่องหนี้สิน มันก็ถ่ายได้ นะแต่อะไรฮะแต่มาดีเหมือนกับลูกฉันมีปัญหาเรื่องหนี้สินเหมือนกับลูกฉันอะอาจจะเช่นลูกฉันกำลังจะซื้อบ้านลูกฉันกำลังจะซื้อที่ลูกฉันกำลังจะซื้อรถ แล้วยังไง ปัญหาไหมไม่มีตังค์อะ มีภาระหนี้สินอยู่ด้วยดาวมาดีแสดงว่าภาระหนี้สินที่ดีอ่ะก็ไปกู้ธนาคารสิ ใช่ไหม เมื่อกู้ธนาคารเป็นภาระหนี้สินที่ถูกต้อง ตรงไปตรงมาไงสถาบันการเงินอ่ะ เป็นภาระหนี้สินที่ดีแล้วก็ผ่อนผ่อนไปสิอย่างนี้เป็นต้นทายในมุมนี้ครับนะทายในมุมนี้นะทีนี้ แล้วเริ่มต้นใหม่ล่ะ มีอริอยู่เหมือนกับทีนี้ไอ้คำว่าเริ่มต้นใหม่ไม่เกี่ยวลูกหลานคุณแหละเกี่ยวกับคุณแหละ คุณมีเหตุได้เริ่มต้นกับอะไรบางอย่างในช่วงนี้จริงฮะคุณมีเหตุได้เริ่มต้นกับอะไรบางอย่างนะครับอาจจะเริ่มต้นจากเหมือนกับได้เริ่มต้นอะไรกับคู่ครองหรือเจอคู่ครองใหม่ๆได้เริ่มต้นก็ได้ เจอคู่ส่วนคู่สัญญาใหม่ๆก็ได้ นะฮะได้เริ่มต้นอ่ะ หรือเริ่มต้นอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ในชีวิต แต่ขอนิดหนึ่งฮะถึงจะดาวมาดีมันจะเกิดปัญหาขึ้นก่อนครับจริงครับ นะเหมือนกับไปเจอรักใหม่เป็นไงเออเนี่ยเนี่ย ลาภะงอกเงยอ่ะ ปัตตานิงอกเงยคู่ครองงอกเงยเหมือนกับคู่ครองใหม่ก็ได้อะ คู่ครองใหม่ก็ได้นะแล้วยังไงฮะ เจอปัญหาก่อนไม่รู้เป็นไรเออมันก็ดีแต่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แต่ถ้าดาวเสาร์มาดีราหูมาดีปัญหามีจริงครับ แต่เมื่อดาวมาดีมันทายดีหมายถึงปัญหานั้นจะถูกขจัดออกไปครับโดยไม่ยากเย็นนัก โดยไม่ยากเย็นนักหรืออ่ะ ไม่ใช่ปัตตานีแหละหรือคุณกำลังเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้ เหมือนกับบุตรบริวารแหละ จะไปซื้ออะไรอาจจะเงินไม่พอโอ้โหปัญหาอุปสรรคจะเงินไม่พออ่ะ ภาระหนี้สินมาดีนะเป็นไงฮะ ติดต่อ สถาบันการเงินสิเขาอนุเคราะห์คุณได้นะแสดงว่าหนี้สินเนี้ยมันไปรอดแหละอย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้ ถ้าเสาเอ่ยราหูเอ่ยหนึ่งในนี้เป็นกาลกินีเอาละทีนี้งานงอกเลยกาลกินีกาลกินีไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงเกิดอะไรขึ้นบ้างครับบุตรบริวารมีปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินมารบกวนคุณทันทีเลยนี่ สอง คุณเองอาจจะ เจอกับปัญหาภาระหนี้สินลุมเล้าในช่วงนี้ทายได้เต็มปากเต็มคำครับระวังให้ดีครับนะคุณเองเนี่ยไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะหากเสาเป็นกาลีหรือราหูเป็นกาลีอ่ะ ดูสักนิดหนึ่งครับ มันจะมีปัญหาซ่อนอยู่บางคนบอกไม่เห็นมีปัญหาเลยก็ทำการไปสักพักหนึ่งอ้าวลืมคิดนั่นไงโดนเขาให้แล้วฉะนั้นจะเริ่มต้นอะไรในช่วงนี้หากพระเสาร์เสียราหูเสีย หาปัญหาให้เจอครับดาวมาแจ้งเหตุแล้วว่าอะไรฮะมันมีปัญหานะเธอมันมีปัญหานะตัวเอง <laughs> หาให้เจอครับเพื่ออะไรฮะเพื่อดำเนินการแก้ไขให้มันจบๆก่อนแล้วค่อยเริ่มต้น เหมือนกับเข้าลู่วิ่งอ่ะ อ่านะ เฮ้ยทางหน้ามีปัญหาอาจจะมีตะปูอยู่ตัวหนึ่งไปกวาดไปเก็บให้ก่อนนะก่อนสตาร์ทออกตัวนะเดี๋ยววิ่งไปเหยียบตะปูเจ็บเท้านะอารมณ์นั้นสมมติสมมติอย่างนี้ก็ได้ครับ นะแก้ไขปัญหาก่อนแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ครับอย่างนี้เป็นต้นน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกันในเดือนพฤศจิกายนครับ สวัสดีครับ